เรียนท่านคณะกรรมการ และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมนายอภิชาติบัวเหล็ก นักเรียนโรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ การเสริมสร้างศักยภาพ จริยธรรม และคุณธรรมให้แก่เด็กและเยาวชน กระผมได้ศึกษาความหมายไว้ดังนี้ เด็กหมายความว่าบุคคลอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีบริบูรณ์ เยาวชนหมายความว่าบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีบริบูรณ์ แต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์ คุณธรรมคือความดีงามที่ถูกปลูกฝังขึ้นในจิตใจ จนเกิดจิตสำนึกที่ดี รู้สึกรับผิดชอบชั่วดี เกรงกลัวต่อการกระทำความชั่วโดยประการต่างๆ จริยธรรมคือการประพฤติปฏิบัติการกระทำดี ตามคุณธรรมที่มีอยู่ในจิตใจ ถูกแสดงออกทางจรรยามารยาท ปรากฏเป็นความดีงามทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ส่วนคำว่าการเสริมสร้างศักยภาพหมายถึงการเสริมสร้างความสามารถของตนเองที่มีอยู่ให้มีมากขึ้น ครับสำหรับแนวทางในการพัฒนามีอยู่สามด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่งการพัฒนาตนเองทางด้านร่างกาย เป็นการพัฒนาตนเองให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่อให้มีสมรรถภาพทางร่างกายที่ดี สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรรับประทานอาหารที่มีความหลากหลาย มีประโยชน์ มีคุณค่า ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสมรรถภาพทางร่างกายที่ดี และสิ่งสำคัญคือการนอนหลับให้เพียงพอ ซึ่งการนอนหลับของคนเรานั้นไม่ควรน้อยกว่าคืนละแปดชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายฟื้นคืนสู่สภาวะปกติ ด้านที่สอง การพัฒนาตนเองทางด้านจิตใจ เป็นการพัฒนาตนเองให้มีสุขภาพจิตที่ดี ซึ่งคนที่มีสุขภาพจิตที่ดี ย่อมมีสุขภาพร่างกายที่ดีด้วย ให้รู้จักให้อภัยผู้อื่น เพราะการให้อภัยสามารถสานสัมพันธ์ความเป็นมิตรต่อกันได้ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองทางด้านสติปัญญา เป็นการพัฒนาตนเองให้มีให้รู้จักคิดเป็น และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติได้ ให้รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รู้จักหาความรู้เพิ่มเติมทั้งในและนอกห้องเรียน และมีความกระตือรือร้นที่จะศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และสิ่งสำคัญคือการพยายามหาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยสติปัญญาของตนเองก่อนทุกครั้ง ซึ่งในปัจจุบันปัญหาการขาดคุณธรรมจริยธรรมในสังคมไทย ได้ทวีความรุนแรง และมีความหลากหลายมากขึ้นกว่าในอดีตที่ผ่านมา สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากสภาพแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงไปตามกระแสการพัฒนาทางเทคโนโลยี สารสนเทศ และการสื่อสารไร้พรมแดน และปัญหาการขาดคุณธรรมจริยธรรมในสังคม ยังส่งผลถึงเด็กและเยาวชนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้หลงผิด และมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนขาดระเบียบวินัย ซึ่งทำให้ภูมิคุ้มกันของเด็กและเยาวชนในสังคม ที่จะต้านกับปัญหา ต้องขาดความมั่นคงจนทำให้เกิดปัญหาต่างๆของสังคมตามมา เช่น ปัญหาการก่อเหตุทะเลาะวิวาท ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด ปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน ปัญหาการติดเกม เป็นต้น และสิ่งสำคัญคือการสร้างจิตสำนึกที่ดี ด้านคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กและเยาวชน เพื่อให้เป็นกำลังของชาติที่ดีในอนาคตต่อไป จึงได้กำหนดจัดโครงการพัฒนาศักยภาพจริยธรรมและคุณธรรมให้แก่เด็กและเยาวชน โครงการพมบวชเพื่อพ่อหลวง เพื่อให้เด็กและเยาวชน มีจิตสำนึกในด้านคุณธรรมจริยธรรม นำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต รวมทั้งส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีจิตอาสารู้จักเป็นผู้ให้ และเป็นการอุทิศถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ครับ ทั้งนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกันพัฒนาศักยภาพจริยธรรมและคุณธรรมให้แก่เด็กและเยาวชน ให้นำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต รวมทั้งส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีจิตอาสารู้จักเป็นผู้ให้ และสิ่งสำคัญคือการสร้างจิตสำนึกที่ดี ด้านคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่เด็กและเยาวชน เพื่อให้เป็นกำลังของชาติในอนาคตต่อไป ดังบทกลอนต่อไปนี้ เยาวชน เด็กไทย ประเทศชาติ มารยาทความดีจงมีไว้ เศรษฐกิจพอเพียงดำรงใช้ เป็นผู้ให้จิตอาสาทำด้วยใจ กำลังประเทศชาติคือเด็กไทย ยึดถือไว้ไตรรงค์ธำรงไทย พัฒนาประเทศชาติให้ก้าวไกล คอยฝักใฝ่หาความรู้คู่พัฒนา สวัสดีครับ